สวัสดีจ้า วันนี้มากินเมี่ยงนะคะ กินเมี่ยงกับแม่น้องกันนะคะ วันนี้แม่น้องกันทำเมี่ยงนะคะ เมี่ยงปลาทอดนะคะ แล้วก็มีหมูสับ
แต่ดู
ก็มีหมูสามชั้นด้วยค่ะ
ไป
นี่จ้ะ ปลาทอดนะคะ แม่น้องกันทอดปลาด้วย
นี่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 
แล้วก็มีหมูสามชั้นค่ะ
ไม่
ต้มนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะ
ดู เป็นแสนแล้ว
ต้มหมูสามชั้น ผักของเราก็มี เยอะแยะเลยค่ะ ผัก กาดขาวนะคะ
ดูป่ะ
สะระแหน่ค่ะ ผักชีนะคะ ใบโหระพาค่ะ
มึงไปไหน
กาดหอมนะคะ มีใบชะพลูด้วยค่ะ นี่ค่ะ กาดแก้วนะคะ กาดแก้ว นี่ค่ะแม่น้องกัน ไปขายผักแม่น้องกัน เก็บผักไว้กินเยอะแยะเลย
เนาะ
จ้ะ
เลย
มานะคะใครจะกินกับแม่น้องกันมานะคะ กินกับแม่น้องกันนะคะ เมี่ยงหมูสามชั้นนะคะเขาเรียกหมูสามชั้นเรียกเมี่ยงหมูสามชั้น น้ำจิ้ม น้ำจิ้มแม่น้องกัน เข้มข้นมากเลย ใส่ถั่วลิสงใส่งาด้วยค่ะ งาขาว ก็มีขนมจีนนะ ขนมจีนแม่น้องกันซื้อเป็นแพ็คนะ นี่สิบบาทนะคะ ครึ่งกิโลสิบบาท จัดมาจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์แม่น้องกันหน่อยนะคะ รักก็แวะเข้ามานะคะไม่ชอบก็ผ่านนะคะคลิปนี้นะคะมากินเมี่ยงกับแม่น้องกันนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีนะคะ ดูน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มแซ่บไหมคะ